สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็มีลายสติ๊กเกอร์ลายน่ารักน่ารักเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เพียงแค่ค้นคำว่าพี่เมย์ก็เจอแล้วนะคะ หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม kawaii craft นะคะ และเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมคล้ายๆกับ Minecraft เลยนะคะ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะ ก็ลองเดินสำรวจดูนะคะว่าที่เนี่ยมีอะไรให้เราทำได้บ้างนะคะ และวิธีเล่นเกมนี้นะคะ ก็แสนง่ายมากเลยนะคะ ก็แค่ให้เรานะคะ แตะหน้าจอด้านซ้ายมือเพื่อบังคับตัวละครนะคะ อุ๊ย เหมือนเราจะเจอแล้วนะคะ นั่น อุ๊ย น่ารักอะ่ะ ก็คือ monster หัวเห็ดนะคะ ดูสิ ตาบ้องแบวมากๆเลยนะคะ พอเราเลื่อนชี้ไปที่ตรง monster นะคะ ก็จะมีรูปหัวใจนะคะขึ้นมา อุ๊ย หัวใจให้อะไรอ่ะ ลองกดดูซิ อ๋อ หัวใจนี่นะคะ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยนะคะ ให้ใจกับพวก monster ค่ะ เดี๋ยวเราก็กดหัวใจให้ค่ะ นี่ กดไปเลย เยี่ยมย้ำเลยนะคะ โอ้โห หัวใจขึ้นบานเลยอ้าว อุ้ย เราได้อะไรมา โอ้โห หัวเห็ดวางไข่ค่ะ เราก็ให้อีกนะคะ เจ้าตัวนี้จะให้ไข่เรามาไหม อย่ามายุ่งกับผมครับ ผมเป็นตัวผู้ ผมวางไข่ไม่ได้ครับ อุ้ย กระโดดหนีไปแล้วนะคะ โอเค เราก็เดินสำรวจต่อ อุ๊ย เราเจอนี่ค่ะ แครอทนะคะ โอ้โห ที่นี่ก็จะเหมือน Minecraft เลยนะคะ และก็รู้สึกว่าดอกไม้นี่จะไม่ค่อยคล้ายนะ อันนี้ก็เก็บได้ไหม รู้สึกว่าแครอทนี่จะเก็บไม่ได้นะคะ และวิธีเล่นของเกมนี้นะคะ ให้เราเนี่ยนะคะ เก็บสิ่งของหรือว่าตัดไม้ หรือว่าขุดดินเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้วิธีแตะรูปไอคอนถังขยะนี่นะคะ ก็จะเป็นการเก็บ โอเค เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะไปหาที่อยู่ทำบ้านกันค่ะ โอ้โห รู้สึกว่าที่ตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ มีน้ำด้วย ว้าว เหมาะที่เราเนี่ยนะคะ จะสร้างบ้านตรงนี้ค่ะ น้ำใสสะอาดมากๆเลยนะคะ ดูสิ ว้าว แล้วก็มีภูเขาด้วย เหมาะมากที่เราเนี่ยนะคะ จะทำมาหากินที่นี่ค่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เจ้าหัวเห็ดนะคะ ตามเมมาค่ะ ใช่ปะ น่าจะใช่นะ เนี่ย รูปไอคอนตรงด้านขวามือเนี่ยนะคะ จะขึ้นเป็นรูปเท้านะคะ ก็จะมีให้เรากดด้วยว่าไม่ให้ monster เนี่ยนะคะ ตามมา หนูต้องการหัวใจอยากได้ไออุ่นรักค่ะ โอ้โห วางไข่ให้เราด้วยนะคะ เราก็เก็บเลยค่ะ นี่ไม่ใช่ไข่ค่ะ มันเป็นขี้ของหนู โอเค และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะไปหาอุปกรณ์ค่ะ พวกไม้นะคะ แล้วก็ดอกไม้ อ้าว เฮ้ย เราเจอตัวอะไรอะเฮ้ย ตัวอะไรหวัดดีจ้า วิปากจูๆอย่างนี้น่ารักอ่ะ อันนี้ก็คือเจ้าตัวปลาหมึกนะคะ ว้าว น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสิ รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มีอารมณ์ที่หงุดหงิดนะคะ เราก็จะต้องให้หัวใจเจ้าตัวนี้ซะหน่อยแล้ว เผื่อเจ้าตัวนี้นะคะ อาจจะมาเป็นลูกของเมย์ก็เป็นได้นะคะ เหมือนเจ้าหัวเห็ดนี่นะคะ ผมไม่ต้องการความรักครับ ผมไม่อยากขี้ เอาหน่อยนะอ่ะฉันจะให้หัวใจเธอ นั่นเป็นไงขี้แตกเลย โอ้โห ในที่สุดเราก็ได้ไข่หรือขี้อันนี้เมย์ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่เมย์ก็ได้มาแล้ว อุ้ยเจ้าตัวนี้ก็ยังตามเมย์มาอยู่เลย น่ารักมากเลยนะคะ เจ้าหัวเห็ดเราก็ให้หัวใจไปต่อค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสร้างบ้านกันนะคะที่นี่ค่ะ นี่ เราก็หาอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ว้าว นี่ไง ที่นี่แหละจะเป็นบ้านของเรา ไม่เห็นจะมีบ้านเลยอะครับ เราจะนอนอยู่บนทรายเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวนะแม่ยังไม่ได้สร้างเลย เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะให้เจ้าพวก monster นะคะ หยุดเดินตามเมย์นะคะ ให้อยู่ตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาดินเนี่ยค่ะ ไปสร้างบ้านนะคะ ปูพื้นที่สักหน่อยนึงนะคะ นี่ โอเค เก็บ อันนี้นะคะเมย์ก็ขุดให้พื้นเนี่ยนะคะ เป็นช่องนะคะ เพื่อที่จะปูพื้นของบ้านนะคะอันนี้ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอเลือกสีอะไรดีล่ะ โอ้โห มีสีนิดเดียวนะคะ อันนี้เมย์ก็จะเลือกเป็นสีม่วงละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ปูพื้นบ้านกันเลย นี่ ค่อยๆวางเลยนะคะ โอ้โห ก็คล้ายๆกับ Minecraft เลยนะคะนี้ นี่ก็ง่ายๆเนาะ ไม่ยากมากนะคะ และต่อไปเดี๋ยวเรานะคะก็เลือกเสาบ้านนะคะ และที่ที่ไม่ปลดล็อกนี่นะคะ เราก็จะต้องรอนะคะ รอให้ปลดล็อกอย่างเช่น เราอาจจะต้องดูโฆษณาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะปลดล็อกให้กับเรานะคะ พวกบล็อกพวกนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอเลือกสีครีมแล้วกันเนาะ นี่ วางเลยค่ะ กำแพงของบ้านนะคะ อันนี้เมย์ก็จะสร้างบ้านแบบไม่ใหญ่มากนะคะ เอาเล็กๆพอประมาณนะคะนี้ กำแพงบ้านของเมย์นี่นะคะ เริ่มจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะต้องเจาะรูนี่ค่ะ นี่ให้เป็นหน้าต่าง นี่ส่องออกมาข้างนอกนะคะ และส่วนนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าของบ้านค่ะ ต่อไปนะคะเมย์ก็จะเริ่มสร้างหลังคาค่ะ หลังคานี่นะคะก็จะเป็นสีเดียวกับพื้นบ้านเลยนะคะอันนี้ ว้าวว้าวว้าวบ้านเมย์ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ และนี่นะคะเราสามารถลอยได้นะคะ แล้วก็จะใช้เท้าเดินได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยนะคะกดไอคอน อยู่ตรงรูปรองเท้านะคะ อันนี้เราก็สามารถบินได้และก็เดินได้ อู้บ้านของเมย์น่ารักมากเลยนะคะดูสิเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันหน่อยดีกว่านะคะ ว้ามนุษย์ทำอะไรน่ะ อุ๊ยถูกจับได้แล้วกระโดดลงน้ำหนีดีกว่า โอ้โหเราก็มาเจอ monster ขนมปังนะคะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เฮ้ยเรามาเจอตัวอะไรอะ ไดโนเสาร์เหรอหรือกอซิลล่าวิน่ารักอะ อุ้ยตัวเล็กๆนะคะอันนี้เมย์ก็กดให้หัวใจใหญ่เลยนะคะ อุ้ยอย่าตามผมมาผมไม่อยากขี้แตก เราจะจับมาให้เป็นลูกของเราให้ได้นี่เอาหัวใจไปเลยลูกมานี่มานี่มาเป็นลูกของฉัน รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ขี้แตกแล้วนะ <laughs> น่ารักสุดๆเลยเราก็ให้หัวใจแหลกเลยนะคะอุ้ยน่ารักอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็ตกแต่งบ้านต่อนะคะนี่ อันนี้ก็ ดูสิเดินตามเมย์มาด้วยนะคะน่ารักมากเลยนะคะ ปากเหมือนแมวนะคะตัวเหมือนกอซิลล่าโอ้โห และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลามืดแล้วนะคะและเมย์ก็หาของเพื่อที่จะมา craft monster แล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะตกแต่งบ้านนะคะเอ๊ะ เหมือนเราจะเจออะไรนะคะนั่นเราเจอคนค่ะ หวัดดีจ้า เธอมาจากไหนหรอโอ้โหเราก็ให้หัวใจเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าเขาไม่ยอมพูดกับเรา เธอไม่มีปากหรอ โอ้โหเราก็ให้หัวใจแหลกเลยนะคะอ๋อนี่เขาบอกว่าต้องการจะเป็นเพื่อนกับเขาไหมวิมีการให้ดอกไม้ด้วยวิ เธอ จะเป็นเพื่อนกับฉันเหรอโอเค นี่ตามฉันมาสิบ้านของฉันอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างหน้านี้เอง และฉันน่ะอยู่คนเดียวฉันไม่มีเพื่อนเธอมาอยู่กับฉันได้นะ เราก็ให้หัวใจแหลกเลยนะคะรู้สึกว่าเราให้หัวใจเขาก็จะตามเรามาค่ะโอเค เดี๋ยวเรานะคะก็จะพาเพื่อนของเราเนี่ยไปที่บ้านนะคะ นี่ ในที่สุดเราก็มีเพื่อนอยู่ด้วย โอ้โหเราก็จะไม่อยู่ตัวคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสร้าง monster ด้วยนะคะอันนี้ เพื่อที่จะให้ monster เนี่ยนะคะมาอยู่กับเรา ตามมาสิ นี่บ้านของฉัน ฉันเพิ่งสร้างเสร็จน่ะ ไม่ต้องตกใจไปนะบ้านของฉันทำไมไม่มีประตูเพราะฉันยังไม่ได้สร้างน่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็มา craft ประตูบ้านกันนะคะ ประตูบ้านของเมย์นี่โอเคเดี๋ยวเราก็จะต้องจับมาตั้งเอาไว้ตรงนี้นะคะไม่ใช่ตรงนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราก็ กดทิ้งก่อน แล้วเราก็เก็บแล้วเราก็นี่เลยค่ะ วางเลย สร้างประตูนี้นะคะก็จะใช้ไม้แค่4เท่านั้นนะคะโอเค เราก็ได้เรียบร้อยแล้วประตู นี่ก็จะเป็นประตูบ้านของเมย์นั่นเองนะคะโอ้โห เป็นไงบ้านฉันสวยไหม เธอมาอยู่กับฉันได้นะ และตอนนี้นะคะเดี๋ยวเมย์หาของก่อนนะคะอันนี้เมย์ก็จะหาพวกบล็อกนะคะเพื่อ craft พวก monster นะคะเองได้นะคะนี้นี่เราก็จะหาจากนี่ค่ะขุดดินนะคะก็จะ drop มาให้กับเรานะคะเห็นไหมคะโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่ โอ้โหเราก็ได้มาเยอะนะ เราก็ขุดทะลุทะลวงไปเลยนะคะอันนี้ชวบว้าว ดูสิ monster เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรานะคะจะมี monster โดยที่เราเนี่ยนะคะไม่ต้องไปจับค่ะเราก็จะ craft ขึ้นมาเองค่ะ และดอกไม้เนี่ยนะคะถ้าเราเนี่ยนะคะขุดนะคะเราก็จะได้นี่ค่ะ เกสรนะคะที่เป็นขวดนะคะอันนี้ก็จะเอาไว้ผสม craft ของเหมือนกันนะคะหวัดดีจ้า โอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะเจ้าตัว monster พวกนี้อุ้ยดูดิตาแบวมากเลยไม่อยากได้มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มา craft ตัว monster กันนะคะ นี่ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ monster พวกนี้นะคะก็จะต้องใช้พวกบล็อกสีๆเนี่ยนะคะมีสีดำสีครีมอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราก็ขุดจากพวกดินค่ะแล้วเราก็จะได้มานะคะอันนี้ นี่อันนี้มีก็ craft มาเรียบร้อยแล้วนี่ไงคือกอซิลล่าน้อยนะคะโอ้โหน่ารักมากอ่ะโอเค รู้สึกอารมณ์ไม่ดีนะคะเดี๋ยวก็ให้หัวใจค่ะนี่อารมณ์ดีทันทีเลยรักเรานะคะจงรักจงหลงนะคะอันนี้อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้โหดูสิเดี๋ยวเราก็จะ craft ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ ตัวต่อไปนะคะเราก็จะ craft ตัวอะไรดีล่ะ รู้สึกว่าเจ้าหัวเห็ดเนี่ยนะคะ craft ได้นะคะโอเค แล้วก็ craft เจ้าตัวหัวเห็ดเนี่ยแหละค่ะนี่น่ารักมากเลยโอเคเดี๋ยวเราก็เอามาวางดูสิ นี่วางไว้ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้ละกันเนาะ เอาวางไว้ตรงนี้เลยชวบวิน่ารักอ่ะโอ้โห หวัดดีจ้า หวัดดีเราก็ให้หัวใจด้วยนะคะนี่โอ้โหกระโดดไปไหนล่ะเนี่ย <laughs> อย่ากระโดดสิฉันจะให้หัวใจเธอ จงรักจงหลงจงรักจงหลงโอ้โหรักหลง ปุ๊บให้ที่เราปั๊บเลยนะคะเราก็เก็บปุ๊บเลยโอเค น่ารักมากเลย ต่อไปเดี๋ยวเรานะคะก็ขอวางเฟอร์นิเจอร์ก่อนค่ะนี่เอาวางไว้มุมนี้ดีกว่าเนาะ เรียบร้อย ดูสวยงามมากเลยนะคะอันนี้ก็จะมีให้เราวางทั้งตู้โซฟาและก็เตียงอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ขอวางโซฟาเล็กอีกอันนึงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราก็วางโซฟาเล็กดีกว่า นี่วางไว้ตรงนี้ละกันเนาะ บ้านของเราก็จะดูไฮโซขึ้นค่ะนี่เป็นไง ดูดีมีชาติตระกูลเลยนะคะ ว้าว มีรูปภาพติดด้วย และต่อไปเดี๋ยวเรานะคะ ก็วางตู้ค่ะ นี่เฟอร์นิเจอร์ต้องมีตู้ ตู้ต้องสวยๆหน่อยแบบเป็นสีสันอะไรประมาณเนี้ย สำหรับผู้หญิงนะคะ นี่ วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เป็นไง น่ารักมากเลย
ฮ่า น่ารักครับผม ผมก็ว่าน่ารักเหมือนกันนะครับ
โอ้โห เราก็ให้หัวใจเจ้าหัวเห็ดนะคะ เจ้าหัวเห็ดนี่ จะแบบ ขี้อ้อนมากเลยนะคะเราก็จะให้เจ้าตัวกอซิลล่าด้วย โอ้โห ดูสีตาบ้องแบวน่ารักมาก รู้สึกว่า monster น้อยเกินไป เดี๋ยวเราขอ craft อีกค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว monster อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ อันนี้เรียกว่า หัวสับปะรดนะคะ นี่มีลูกตาหลายลูกตาค่ะ นี่เหมือนไหม เหมือนสับปะรดหรือเปล่าหันหน้ามาสิลูกหันหน้ามาให้ผู้ชมดูหน่อย
ไม่เอาอ่ะผมอายอะครับ
อุ๊ยตาย <laughs> ดูสิ ฟันหลอนะคะ
เธอไม่ยอมแปรงฟันเหรอ เปล่า ฉันน่ะแปรงฟัน แต่ฉันเนี่ยไปแทะไม้ฟันหักหมดเลย ไม่เป็นไรเราก็ไม่มีฟันเหมือนกัน
โอ้โห รู้สึก monster น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสิ อันนี้เมย์ก็ craft monster ได้มาแค่3ตัวเท่านั้นนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเราก็ เปิดประตูบ้านก่อน ชวบโอ้โห รู้สึกว่าเกมนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะ monster ค่ะ น่ารักสุดๆเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ยเจ้าหัวเห็ดทำไมจะต้องกระโดด โลดเต้นด้วยเนี่ย ก็ฉันน่ะ กำลังมีความรักนี่นา อุ๊ยขี้แตกอีกแล้วเรา
แหวะ